สวัสดีเช้าวันที่ห้านะครับ ผมยังอยู่บ้านรักไทยอยู่นะครับ ดูบรรยากาศโดยรอบนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ มุมสูงขึ้นมาหน่อย ผมอยู่ที่ ด้านบนของร้าน River โทษทีครับ ด้านบนของร้าน ดี วาย นะครับ สวยมากครับ รออยู่สองวันครับ กว่าจะได้ฟ้าอย่างนี้ โอ้โห แต่ก็โผล่มานิดเดียวนะครับ แต่ก็สวยครับ
I like to. I like to. I like to love you every day.
อันนี้เป็นวิวทุ่งนานะครับ สวยมากเลยครับ เป็นวิวที่ อยู่ระหว่างทางทางออกและทางเข้า บ้านรักไทยนะ ผมกำลังจะเดินทางไปสะพานซูตองเปนะ ดูครับสวยมาก วันนี้ผมมาถึงแล้วนะครับ สะพานซูตองเป้นะครับ โอ้มีร้านกาแฟด้วยนะ เป็นของด้วย บรรยากาศดีนะ โอ้ต้นไม้ไอ้ต้นต้นไม้ ต้นข้าวสูงมากครับ โอ้ มีร่มให้เช่าสิบบาท ผ้าถุง โอเค ร้านกาแฟโบราณนะ สวยครับ สวยมากครับสะพานไม้ไผ่ ดูครับ สวยครับ นี่สองฝั่งนะครับ ฝั่งด้านที่ผมเดินมานู่นเป็นฝั่งที่มาจากบ้านรักไทยนะครับ แต่เห็นบอกว่า อีกฝั่งหนึ่งที่เข้าได้ แต่ผมผมไม่ทราบเหมือนกันว่าเข้ายังไงนะครับ ก็คือเข้าจากตัววัดเลย นะครับผม ใครอยากมาเที่ยวก็ลองศึกษาเส้นทางดูนะครับผม ผมกำลังจะเดินข้ามไปฝั่ง วัดนะครับผม วัดอยู่ด้านบนเนาะ นี่คือบรรยากาศรอบๆเนาะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงไปถึงข้างบนจะผมถ่ายดูอีกทีเนาะ เพราะว่าเกรงใจคนข้างหลังเขากำลังเดินตามมาแล้วก็ กำลังถ่ายรูปอยู่นะครับ โอเคครับ ดูเสียงหอบครับ <laughs> ก็น่าจะเดาออก ครับอาจจะสั่นไหวเยอะนะครับ โอเค มาถึงแล้วครับ บริเวณโดยรอบนะครับ องค์พระนะ องค์พระประธานนะครับ ดูรอบๆนะครับ เหมือนด้านบนนี้นะครับกำลังจะก่อสร้าง นะครับผม น่าจะเป็นพระวิหารไม่ก็จะเป็นโบสถ์นะครับอันนี้ผมเดานะครับ ถ้าใครแวะ ผ่านมานะครับก็มาร่วมทำบุญได้นะครับ เด็กน้อยหรือมากอะไรก็แล้วแต่จิตศรัทธาหรือว่ากำลังทรัพย์เรานะครับผม นี่เป็นมุมด้านบนครับของวัด ตรงนู้นที่เราข้ามมานะครับโหดูทุ่งนาสวยมาก โอ้สวยจริง ตอนนี้ผมกำลังจะออกจากสะพาน ไม้ไผ่นะครับ ซูตองเปนะครับ ถ้าใครจะมานะ มาจากบ้านรักไทยหรือจากแม่ฮ่องสอนนะครับผมต้องศึกษาเส้นทางให้ดีนิดนึงนะอย่างผมผมไม่เคยมาผมออกมาจากบ้านรักไทยครับ คือป้ายแทบไม่มีเลยนะครับ ต้อง เมื่อคืนหาข้อมูลนิดนึงก็เลยเลย เดาสุ่มมาเจอได้นะครับผม ส่วนในบริเวณนี้นะครับเดินลงไปนะครับ จะมีร้านอาหาร ผมเพิ่งทานเมื่อกี้ก็อร่อยนะรสชาติโอเคเลยแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับสี่สิบห้า บาท กะเพราไข่ดาวถ้าไม่เอาไข่ดาวผมว่าน่าสามสิบห้า นะครับผมโอเคครับเจอกันอีกทีอาจจะเป็นขุนยวมนะครับผมตอนนี้ผม เลี้ยวซ้ายมานะครับ เข้าเส้นที่จะไป แม่แจ่มนะครับผม ผมจะไปทุ่งบัวตองนะ เดี๋ยวยังไงถึงทุ่งบัวตองแล้วจะถ่ายให้ดูนะครับผม ตอนนี้ผมเลยเอ่อ อะไรนะ ทุ่งบัวตองมานะครับผม ก็คือว่ามันยังไม่บาน <laughs> มันเขียวอยู่เลยครับ ก็เป็นร้านกาแฟที่ที่เอ่อ เลยทุ่งบัวตองมาครับ ที่ค่อนข้างค่อนข้างมีคนรู้จักเยอะแล้วครับ กับวิวที่อลังการครับ แต่ตอนนี้ยังไม่เปิดนะ น่าจะเปิดช่วงช่วง ทุ่งบัวตองก็คือว่าบานอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้เขาเขามาทำใหม่ นะครับผมดูครับ ผมเลยลองขับมาดู ว่า วิวจะอลังเหมือนอย่างที่เห็นไหมก็โอ้สวยจริงครับ สวยมากครับ ดูครับ ร้านกาแฟที่ ทุกคนกำลังเห็นอยู่นะ ผมแนะนำเลยนะ ว่าเลยมาจาก ทุ่งบัวตอง น่าจะประมาณสี่โลครับ ผมว่ามาแล้วคุ้มครับ วิวสวย สวยจริงครับ ดูครับ ลองหาข้อมูลดูครับ เพราะว่าถ้าเท่าที่ผมรู้คือว่าเป็นลักษณะของครูอาสานะ ครูอาสาก็คือว่ามาทำโครงการเปิดร้านกาแฟอะไรเงี้ย ใน Facebook ก็มีนะครับผม เห็น ผมถาม ผมถาม เหมือน ศูนย์ให้ข้อมูลนะครับ ตรงทางขึ้นก่อนถึง ทุ่งบัวตองนะครับ เขาบอกว่า จะบานประมาณห้า ห้าพฤศจิ กายนนะครับผม เพราะว่าพิธีเปิดจะเปิดวันที่ห้าเห็นบอกงั้นครับ แล้วก็ร้านเนี่ยก็จะขาย ตั้งแต่ช่วงนั้นแหละ ก็คือไม่ได้ขายทั้งปี ผมก็ใจผิดเองนะครับผม ก็จะขายช่วงที่ทุ่งบัวตองบานนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวยังไง ผมว่าจะไปนอนที่ แม่แจ่มนะครับผม ยังไงถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวผมบอกอีกทีหนึ่งนะ ลาไปด้วยวิวนี้นะครับ